หนึ่งห้านาทีค่ะ <laughs> พอดีพอดี ผ่าแคนตาลูป ลูกก็หอบขนมปังเข้ามาให้พอดี ลูกเพิ่งกลับจากทำงาน <laughs> ใจตรงกันแม่ลูก <laughs> เอ่อวันนี้ทางวัดเขาคงหันลำโพงไปทางทางทิศเหนือค่ะ เพราะบ้านเราก็อยู่ฝั่งบ้าน บ้านงานศพพอดี ทางวัดคงหันลำโพงไปทางทิศเหนือ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ยินเพลง ไม่ได้ยินเสียงดนตรี สวัสดียามวิกาลค่ะเพื่อนๆ <laughs> มากินขนมปังด้วยกัน ขนมปังแคนตาลูป <laughs>